Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชูวิทย์หอบชาร์ตแสดงเส้นทางการดำเนินคดี 396 โรงพัก ตั้งแต่ปปช.ยื่นฟ้อง สุเทพ พร้อมบวก เมื่อปี 2542 ต้องใช้เวลาถึง 10 ปี นายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรครักประเทศไทย แถลงถึงโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทน โครงการก่อสร้างอาคารที่พัก แฟลตตำรวจ โดยมีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.เป็นโจทยื่นฟ้อง นายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐ อดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีสัจจะคดหิรัญ พันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณ บริษัท PCC Development and Construction จำกัด และนายวิษณุวิเศษสิงห์ เป็นจำเลยที่ 1-6 ซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดอ่านคำพิพากษาในวันที่ 20 กันยายนนี้ นายชูวิทย์กล่าวว่าคดีนี้ริเริ่มโครงการเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2552 ในสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล ก่อนจะมีการเริ่มก่อสร้างในวันที่ 26 มีนาคม 2554 เป็นระยะเวลา 150 วัน จนมาถึงระยะเวลาการก่อสร้างในสมัยที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลโดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง อดีตรองนายกรัฐมนตรี กำกับดูแลตั้งแต่ 23 สิงหาคม 2554 ถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2555 ก่อนจะหมดสัญญา จึงมีการขยายเวลาก่อสร้างครั้งที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 2555 หรือ 30 วัน และขยายเวลาต่ออีกครั้งที่ 2 จนถึงวันที่ 13 มกราคม 2556 180 วัน รวมระยะเวลา 510 วัน 396 โรงพัก มีมูลค่าความเสียหาย 5,848 ล้านบาทนายชูวิทย์ได้นำชาร์ตที่ใช้อภิปรายในรัฐสภาเมื่อปี 2555 มาประกอบการแถลงข่าวด้วย โดยเปิดเผยว่ามหากาพย์ทุจริตสร้างโรงพักใช้เวลาถึง 10 ปี จึงจะมีการตัดสินคดี นาฬิกาประเทศไทยเดินช้ากว่าประเทศอื่นในเรื่องของการปราบปรามการทุจริต เพราะว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วการทำคดีทุจริตต่อภาครัฐนั้นจะดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อนำคนผิดมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด แต่สำหรับประเทศไทยมีการนำเรื่องการเมืองเข้ามาพัวพันมากเกินไป ทำให้การตรวจสอบทำคดีทุจริตเป็นไปอย่างล่าช้า อีกทั้งสำนักงานอัยการสูงสุด ซึ่งถือเป็นทนายแผ่นดิน ก็ยังไม่สั่งฟ้องผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ปปช.ต้องเป็นผู้ฟ้องเอง ถ้ายังเป็นเช่นนี้ต่อไป อย่าหวังว่าประเทศไทยจะพัฒนาไปกว่านี้ได้ นโยบายการปราบปรามคอร์รัปชันที่รัฐบาลเคยบอกว่าจะทำอย่างจริงจัง ก็ไม่มีวันที่จะทำได้ เพราะการทุจริตสร้างโรงพักไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร แต่ยังใช้เวลาล่วงเลยได้นานถึงเพียงนี้โดยส่วนตัวหลังจากนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ไม่สามารถไปก้าวล่วงคำพิพากษาของศาลได้ สำหรับการทุจริตในครั้งนี้เมื่อปี 2555 นายชูวิทย์ซึ่งเป็นสสในขณะนั้นได้อภิปรายถึงความไม่ชอบมาพากลของโครงการนี้ต่อรัฐบาล ซึ่งขณะนั้นอยู่ในยุคของรัฐบาลที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี จนนำไปสู่การส่งเรื่องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษรวบรวมพยานหลักฐานและเสนอปปช.ดำเนินการสอบสวนในที่สุดต่อมาวันที่ 6 สิงหาคม 2562 ปปช.แถลงมติชี้มูลความผิดโครงการ 396 โรงพัก โดยนายวรวิทย์สุขบุญ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.แถลงว่าคณะกรรมการปปช.มีมติเอกฉันท์ชี้มูลความผิดนายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรี กรณีทุจริตโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจหรือโรงพักทดแทน 396 แห่ง มีมูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ส่วนพันตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐ อดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีมูลความผิดอาญามาตรา 157 และมีมูลความผิดวินัยขณะเดียวกันชี้มูลความผิดตำรวจในคณะกรรมการประกวดราคาทั้งทางอาญาและทางวินัยพลตำรวจตรีสัจจะคดหิรันและพันตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณมีมูลความผิดทางอาญาตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2552 และตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และมีมูลความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงส่วนพันตำรวจเอกจิรวุฒิจันเพ็ญ พันตำรวจเอกสุทธีโสตทิทัศน์ พันตำรวจเอกพิชัยพิมลศิลป์ พันตำรวจเอกณัฐเดชพงษ์วรินทร์ และพันตำรวจเอกณัฐชัยบุญทวี มีมูลความผิดทางวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ขณะที่ชี้มูลความผิดบริษัท PCC Development and Construction จำกัด บริษัทรับเหมาฐานสนับสนุนการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐ ส่วนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ ดามาพงศ์ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทธีรยุทธ์ กิติวัฒน์ และพันตำรวจโทสุพรพันเสือ อดีตผู้บัญชาการสำนักงานส่งกำลังบำรุง ข้อกล่าวหาไม่มีข้อมูล ให้ข้อกล่าวหานั้นตกไปคณะกรรมการปปช.ยังมีมติเอกฉันท์ชี้มูลความผิดนายสุเทพเทือกสุบรรณ กรณีการอนุมัติโครงการก่อสร้างแฟลตที่พักข้าราชการตำรวจ 163 แห่ง ซึ่งถือเป็นกรรมเดียวกับกรณีสร้างโรงพัก ส่วนคณะกรรมการประกวดราคามีมูลความผิดทางอาญาและทางวินัยอย่างร้ายแรงอีกด้วยมหากาพย์คดีฮั้วประมูลก่อสร้างโรงพักทดแทน ถือเป็นตราบาปในยุคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นั่งเก้าอี้นายก โดยวันนี้ศาลฎีกานักการเมือง นัดพิพากษาสุเทพเทือกสุบรรณ พร้อมพวกรวม 6 คน โครงการก่อสร้างโรงพักทดแทน เริ่มสร้างเมื่อเดือนมีนาคม 2554 แต่เมื่อใกล้จะสิ้นสุดสัญญาในปี 2556 การก่อสร้างโรงพักกลับไม่คืบหน้า เมื่อผู้รับเหมาทยอยทิ้งงาน โรงพักทั้งหลายสร้างไม่เสร็จ ขณะที่บางพื้นที่ที่ว่างเปล่าไร้การก่อสร้าง ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละพื้นที่ต้องหาที่ทำงานชั่วคราว ด้วยการยืมสถานที่ของเหล่าหน่วยงาน ยืมพื้นที่วัด หรือแม้แต่กระทั่งเช่าสถานที่ทำงาน การทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง โครงการโรงพักทดแทน 396 แห่ง ที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบสัญญาจัดจ้าง จากเดิมที่ให้สัญญาจัดจ้างเป็นรายภาค เป็นการเปลี่ยนเป็นจัดจ้างร่วมกันที่ส่วนกลางในครั้งเดียวจนนำมาสู่การดำเนินการกล่าวหานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และนายสุเทพเทือกสุบรรณว่าช่วยเหลือเอื้อผลประโยชน์ให้กับบริษัท PCC Development and Construction จำกัด ให้เป็นผู้มีสิทธิทำสัญญากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ในยุคนายธาริตเพ็งดิษฐ์นั่งเก้าอี้อธิบดีเริ่มดำเนินการสอบสวนคดีทุจริตก่อสร้างโรงพักทดแทนตั้งแต่ปี 55 ต่อมาปี 56 กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ส่งสำนวนการสอบสวนและปปช.ก็ได้เรียนอนุกรรมการไต่สวนโดยมีมติให้แจ้งข้อกล่าวหาว่านายสุเทพปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก่อให้เกิดความเสียหายต่อคสช.และทางราชการอย่างร้ายแรงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 2557 ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หรือนายกรัฐมนตรี รอดพ้นข้อกล่าวหาต่างๆ เนื่องจากไม่สามารถพบพยานหลักฐานว่าเป็นผู้อนุมัติสั่งการ ปปช.ใช้ระยะเวลาในการพิจารณาคดีนานกว่า 5 ปี กระทั่งเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2561 นายสุเทพกับพวกอีก 17 คน ก็ถูกปปช.แจ้งข้อกล่าวหาในคดีทุจริตก่อสร้างโรงพักทดแทน นอกจากนี้ยังดำเนินคดีกับบริษัท PCC Development and Construction จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทได้รับจัดจ้างดำเนินการก่อสร้างโรงพักทั้ง 396 แห่งในข้อหาฉ้อโกงผู้รับเหมาช่วง และข้อหาฮั้วประมูลโครงการ อย่างไรก็ตาม อัยการคดีพิเศษมีคำสั่งไม่ฟ้องบริษัท PCC ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2556 เนื่องจากเห็นว่าผู้รับเหมาช่วงที่ได้เข้าร้องทุกข์ต่อ DSI ว่าไม่ได้รับเงินค่าจ้างและเงินค่าดำเนินการต่างๆจากบริษัท PCC นั้นเป็นการผิดสัญญาทางแพ่ง แต่ไม่ได้เป็นการหลอกลวง ส่วนข้อหาฮั้วประมูล อัยการเห็นว่าการประมูลด้วยวิธี e-auction ของสตช.เป็นการประมูลอย่างถูกต้องและมีการแข่งขันราคาหลายครั้ง ส่วนที่ระบุว่าบริษัท PCC เสนอราคาต่ำกว่าความเป็นจริง ก็ไม่ปรากฏว่าการเสนอราคาต่ำมากจนเกินไป และไม่ต่ำกว่าเกณฑ์ของกระทรวงการคลังอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ